หลุมคุณต้นเกาหลีหมดเงินไป สาม ล้านวอนกับหมอเกาหลีสุดท้ายบินมารักษากับหมอไทย
หมอที่นี่ช่วยมาก ผมพูดเลย คอร์สหนึ่งสามรอบ
อืม
คอร์สละสามล้าน ก็ทำทำมาทำมาหมอถามมาเห็นผลไหมไม่เห็นผล
อืม
ผมก็เปลี่ยนหมอว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนอีกตัวนึงนะ
ในแววตาของผู้ชายคนนี้มีทั้งความหมดหวังสิ้นหวังและท้อถอย
ตั้งใจว่าไปรักษาที่เกาหลีหมอเก่งแน่นอน มั่นใจมากเหมือนกันท้อเลย มันไม่เป็นอย่างที่เราหวังไว้ไง
เงินที่จ่ายไปสุดท้ายได้ผลลัพธ์แบบที่คุณต้นบอก
ตื่นมาอีกทีก็ <coughs> หน้าก็แดงแบบเหมือนรอยเข็มทิ่มเยอะๆ ซึ่งผมก็มั่นใจว่ามันต้องดีแน่นอน ผมมั่นใจมากซื้อแบบสบายใจแล้ว แต่ก็เดือนนึงสองเดือนเหมือนเดิม
ตัดสินใจบินตรงจากเกาหลีเข้ามารักษากับหมอแนทจัดการรักษาด้วยโปรแกรม MASS Surgery และสร้างเนื้อเยื่อใหม่เพื่อทดแทนเนื้อที่แหว่งไปยังไม่พอเก็บหน้าผิวลบขอบคมหลุมสิวให้เรียบเนียนหลังทำเป็นยังไงคุณต้นก็ส่งอัปเดตมาให้หมอแนททุกวันแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันและหลังจากนั้นสามเดือนเปลี่ยนผู้ชายคนนี้ให้หล่อเหลาขึ้นได้สิบเท่าหน้าที่เป็นหลุมบางทีหน้าอาจจะดูแก่แต่รักษาหลุมไปทำไมหน้าเด็กลงเพราะการสร้างเนื้อเยื่อใหม่นั้นคือคอลลาเจนชนิดเดียวกับผิวเด็กใครที่มีปัญหาหลุมแบบคุณต้นสามารถส่งรูปมาให้หมอแนทประเมินได้ทุกช่องทางค่ะ